สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาววันพุธนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Smile with Clover Tarot นะคะ วันนี้เราอยู่กับคลิปดูดวงประจำสัปดาห์วันที่ 19-25 กันยายน 2565 ของเพื่อนๆชาววันพุธนะคะ ก็ก่อนอื่นประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักทายกันเข้ามาได้ที่ LINE แอดนะคะ 131pprpl นะคะ มีแอดด้วยนะ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ไม่จำกัดไม่กำหนดแล้วแต่ร่วมทำบุญนะคะ มีให้เลือก 2 แบบนะคะ แบบที่ 1จะเป็นการอัดคลิปตอบคำถามให้นะคะ อันนี้จะได้รับคำตอบภายในวันนั้นเลยนะคะ ก็จะเปิดเป็นเรื่องราวทั่วไปให้ 10 ใบ การงานการเงิน 10 ใบ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ 10 ใบนะคะ แล้วก็ตอบคำถามให้เพื่อนๆนะคะ จะถามกี่ข้อกี่คำถามก็ได้ แต่ว่าขอให้ถามในครั้งเดียวคราวเดียวนะคะ แล้วก็แบบที่ 2 นะคะ แบบคอคุย 30 นาที อันนี้จะไม่เห็นหน้าไพ่นะคะ แล้วก็จะต้องนัดคุยประมาณ 2-3 วันนะคะ ถึงจะได้คิวเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการประชาสัมพันธ์มีอีกเรื่องนึงนะคะ เราได้จัดทำไพ่ที่มีชื่อว่าบอกได้ไหมในใจเธอนะคะสำรับหนึ่งมี 40 ใบ เป็นโค้ดข้อความน่ารักน่ารักนะคะ เป็นคำพูดนะคะ ก็ 450 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามาได้เลยที่ Facebook Piyapat นะคะ SAKSITH นะคะ พร้อมส่งเลยนะคะ โอเค มาดูเรื่องราวทั่วไปของเพื่อนๆชาววันพุธเลยค่ะ ได้ไพ่ Four of Swords นะคะ Three of Pentacles แล้วก็ The Emperor นะคะ ชาววันพุธนะคะ ในสัปดาห์นี้มองว่าน่าจะมีความอยากพักผ่อนนะคะ รู้สึกว่าปัญหามันมีเข้ามาเยอะแยะเหลือเกินนะ ระวังความเครียดจนตัวเองเจ็บป่วยด้วยนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นเรื่องของการงานหรือว่าธุรกิจที่คุณทำก็ได้นะคะ มีแนวโน้มว่าจะได้ดีลกับชาวต่างชาติ แล้วก็เหมือนคนที่คุณดีลด้วยอ่ะจะไม่ค่อยฟังคุณเท่าไหร่ ค่อนข้างมีความคิดเป็นของตัวเองสูง ดังนั้นต้องใช้ความพยายามในการดีลนะคะ มาดูการงานการเงินของเพื่อนๆชาววันพุธนะคะ ได้ไพ่ Page of Swords นะคะ Knight of Swords แล้วก็ The Moon นะคะ เห็นได้ชัดเจนว่าเพื่อนๆมีเขาเรียกว่า มีความเครียด มีความนอยในเรื่องของการงานนะคะ มีความกังวล แล้วก็มันต้องรอโอกาสอะมันยังแบบถึงแม้ใจอยากจะให้มันสำเร็จวันนี้พรุ่งนี้เลย แต่ว่าก็ยังทำไม่ได้อะค่ะ ในสัปดาห์นี้นะ ต้องรอก่อน แล้วก็ระวังคนใกล้ตัวหักหลังด้วยนะคะ มาดูเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาววันพุธนะคะ มองว่าความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างดีนะเนี่ยขึ้นไพ่แต่งงานมาเลย4ไม้แล้วก็ Devil มี passion สูงมากนะคะ อาจจะมีเรื่องราวของ sex appeal นะคะ 18 บวกเข้ามาเนาะแล้วก็ Hangman เนี่ย กับบางคนนะคะมันเหมือนความรักมันมีปัญหา แต่ว่าตัวเราเองก็ยังทนอยู่ในความสัมพันธ์นั้นได้อยู่ หมายความว่าก็ยังไม่ move on นะคะ เพราะว่ายังไงเหมือนคุณก็ยังรักเขาอยู่อะไรแบบนี้นะคะ ไพ่คู่บุญอยากบอกชาววันพุธว่า หาประสบการณ์นะคะ ชาววันพุธอาจจะต้องลงมือทำหรือว่ามีการ ศึกษาค้นคว้า ลองทำอะไรหลาย ๆ อย่างเพื่อเป็นการหาประสบการณ์ให้ตัวเองก่อนนะคะ ได้ไพ่สุขสบายนะคะ สัปดาห์นี้ชีวิตค่อนข้างดีค่ะ ใช้ชีวิตฮารุฮาราสุขสบาย happy นะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งได้ไพ่ปลอดภัยนะคะ แปลว่าชีวิตของคุณน่ะมีความปลอดภัยแล้วก็ค่อนข้าง happy นะในสัปดาห์นี้นะคะ ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะคะ มา part สุดท้ายค่ะ นางฟ้าอยากจะอวยพรอะไรสำหรับเพื่อนๆชาววันพุธนะคะในสัปดาห์นี้ นางฟ้าอยากจะบอกว่า communicate clearly นะคะ คือการสื่อสารให้ชัดเจนตรงไปตรงมานั่นเอง ดังนั้นไม่ว่าเพื่อนๆจะต้องการอะไรหรือว่ามีความหวังอยากจะให้งาน อยากจะให้อะไรมันประสบความสำเร็จ สิ่งสำคัญเลยคือการสื่อสารนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีอย่างน้อยการสื่อสารกับตัวเองให้ชัดเจนเนาะว่าตัวเองต้องการอะไร ก็จะสามารถบอกกับผู้คนได้นะคะ แล้วก็คุณก็จะสามารถทำสิ่งนั้นได้สำเร็จนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆชาววันพุธนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วย มีพลังบวกเยอะๆนะ สวัสดีค่ะ